มาครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมทหารอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธม
อืม
นะครับเข้าซื้อพวกน้ำพวกข้าวเพื่อไปเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารเนาะ
ใช่ครับ
นะอยู่แนวชายแดนมาเอาลุยเดี๋ยวเรายกของขึ้นหัวหน้าเผา
เอา มาจัดไป ยอดสุดยอด ไป
อ๋อเพิ่นเอาโต๊ะมาใส่เลย
อืม สุดยอด เป็นกำลังใจให้ทหาร ไทยทุกนาย
เป็น
วันนี้เรามาเยือน อะไรนะปราสาทตาเมือนธมที่มี ทหารเขมรเข้ามาร้องเพลงชาตินี่มาซื้อ มาม่าปลากระป๋องข้าวสารอาหารแห้งมาฝาก ทหารของเรานะครับมาผู้พิทักษ์ชายแดน ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ ก็บ่ไกลเลยนะ หันมัน
ความร้อนก็แม่น
ผมห่วงกับแม่น
<chuckles>
นี่ว่า FC ทหารหลายตัวนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเนาะ FC สายทหาร เรา
หัวหน้าเผ่า
เป็น FC สายตลกโปกฮา
สายจวดเรา
สายจวดสายเรา
คำใสคำใส
ครับ
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาปราสาทตาเมือนธมนะครับ มาให้กำลังใจนายทหารของเราของชาติไทยนะครับ ผมเอาของ อาหารการกินมามอบให้นิดๆหน่อยๆกับ เงินพอได้ใช้จ่ายนะครับ ทางเขตชายแดนนะครับมาขอบคุณทหารทุกคนนะครับที่ดูแล ประเทศของเราดินแดนของเรานะครับ ขอบคุณมากว่าคนลุก <laughs> ผมขอมอบของชำร่วยนิดๆหน่อยๆเนาะนะครับ ให้กับพี่เนาะ
ครับผม
พี่ชายชื่ออะไรนะครับ
ผมร้อยตรีวิทูลายามเมืองครับ
พี่ร้อยตรีวิทูลนะครับเสี่ยปุ๊มอบมีอะไรจะมอบให้
นอกจากมีนี้แล้ว
มีจากมีมาม่านะครับทหารส่วนใหญ่จะเน้นมาม่า <laughs> เราก็จะมอบ
อะไรเนี่ย
เงินไม่เป็นค่าใช้จ่ายนิดหน่อย
โอเค
นะครับ
ผม
เป็นจำนวนเงิน 3,000 บาทนะครับ
ใช้จ่ายแล้ว
เอาไปใช้จ่ายนะครับ
เงินนี่ไม่ขอรับได้ไหมครับ
เอาไม่รับ
สิ่งของดีกว่าครับ
ก็เดี๋ยวประสานซื้อสิ่งของมากันนะครับ
ไปซื้อสิ่ง
เดี๋ยวเราจะเอาเงินนี้ไปซื้อเป็นสิ่งของกลับมาให้นะครับ เดี๋ยวเราขี่รถออกไปซื้อข้างนอกแป๊บเดียว ยังไงก็ขอบคุณพี่วิทูลมากๆนะครับที่
ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจครับน้องทหารทุกนาย
ครับขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับพี่นะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยว ขี่รถออกไปซื้อ
ครับขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณที่มากครับ
สวัสดีครับผมครับมานะครับ
เยี่ยมชมข้างในได้
ฟังสมัยไอ้ไหม
ไม่ได้
ไปตรงไหนดี ไปตรงไหนดี
นี่ไงเขามาบอก
อ๋อ ได้พี่ทหารเอาข้าวสาร เก็บไว้ตรงไหนเอ่ย
ใครบอกของถ่ายรูปอีกไหมครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อันนี้ซื้อมา
อันนี้ที่ซื้อมา
เดี๋ยวให้น้องมาคนตรงนี้นะครับ
ใช้ประมาณ10 คน
10 คน
ทหารเขาซื้อคนละอันก็
ใส่บาเลย
เดินเขาแบกเรือไหม เรือยางกับข้าวสารอะไรหนักกว่า ให้แบกเรือยางยัง
ไปเลย
โอ้ระวังล่วงเลย กระสอบมันนี่ <laughs> มอบแล้วมอบแล้ว
มอบแล้วครับ
ไม่มอบไม่มอบไม่มอบ
ไม่มอบ
มอบแล้วมอบแล้วมอบแล้วไม่ต้อง
ไม่มอบไม่มอบ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มอบแล้วมาซ่อนเนี่ยเอาเงินให้เราเอาลูกพี่เราเอาแล้วเขาเลยไปซื้อมาให้
ได้ขึ้นรถด้วยครับผมตามสบายเลยครับ
มาเร็วๆก็เรียกข่อยนั่นมา น้องชาย พี่เก็บไว้กี่เดือน
ไม่ ซื้อมา
เสร็จภารกิจเรียบร้อยเนาะ
จบภารกิจปิด
ภารกิจ มอบหน้ามอบเขาให้
ก็เป็นการให้กำลังใจของพี่ๆทหารในชายแดน ปราสาทตาเมือนธมนะครับให้กำลังใจกัน
น้ำใจกัน แล้วก็จะว่าให้กับเขาสู้กินแน่นอนใช่ไหม
นะ
ไปช่วยกัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอ้ตัวกินอะไรเนาะ
เดี๋ยวใส่กูเห็นอีกอย่าง
อยากโดนทหารซ่อมอ่ะ อยากโดนทหารซ่อมมาเลย
ซ่อมทหาร
โอ้
เนี่ยผมไม่อยากโดนซ่อมอ่ะอยาก
โอ้ยให้ทหารซ่อมคน
เนี่ยอยากให้โดน
ปลาหมออะไรนะปลาหมออะไรนะ
แถปลาหมอดิ
แถปลาหมอ
แถปลาหมอดิ
โอ้แต่ผมไม่เอา
แถปลาหมอไปดิ แถปลาหมอดิ
เอ้าก็บอกว่าใช้ทหารซ่อมเลย
ไม่เอา
โอเคขอบคุณมากๆครับ กลับแล้วนะกลับแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แค่เดี๋ยวเรียนที่ถ่ายเรือ
เอาโอเค